1 2 3 4 5 6 7 9 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 9 10ครับ โอเคครับครับผม สวัสดีครับคุณนุ้ยสวัสดีคุณตัวคุณดีท่านฟังท่านผู้ชมครับผมทาง ASL มองเส้นเด็ก จุดรับอยู่ที่ระดับ 1,220 นะฮะ 1,227 1,230 นะเป็นตัวถอยลงหลุมล่าง ส่วนแนวต้านเนี่ยเป็นระดับ 1,250 นะครับในแง่ของตัวเส้นเด็กนั้น ให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้นิยามคำว่าตัดขาดทุนไว้นะฮะถ้าลงไปที่ระดับ 1,227 หรือหลุดลงไปข้างล่าง จะไปหา 1,200 เนี่ยนะฮะให้ตัดขาดทุนบางส่วนทิ้งไปซะ นะครับเอาหุ้นฮะ วันนี้เอาหุ้น ITC เป็นหุ้นหมวดอาหารนะฮะผลการงานนั้นออกมาค่อนข้างดีกรณีมีหุ้นเนี่ยให้ถือซื้อเพิ่มถือหรือซื้อเพิ่มนะฮะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปที่ระดับราคา 18.70 บาทได้นะครับราคาเป้าหมายสูงสุดเนี่ยอยู่ 20 บาท จุดรับอยู่ที่ 17.50 บาท ขยับขึ้นมาอีกหน่อยเป็น 17.80 บาท ครับ ตัวที่2นั้นเป็นหุ้นสีตังราคายางจากตลาดโลกเนี่ยเริ่มมีลักษณะการแกว่งแต่อย่างไรก็ตาม ให้แนวต้านของตัวสีตังไว้ที่ระดับ 17 บาทถึง 7.50 บาทฮะ จุดรับนั้นวางตำแหน่งไว้ที่ประมาณ 16 บาทนะฮะตัดขาดทุนถ้าลงมาถึง 16 บาทแล้วเอาไม่อยู่นะฮะ ติดลบลงมาถึงระดับ 15 บาทกว่าที่ตัดขาดทุนได้เลย นะ MTC ครับสาเหตุก่อนบอกว่าการตัดขาดทุนเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาพอหุ้นหลุดแนวรับเนี่ยนะฮะจะลงเยอะนะฮะเพราะนั้นต้องระมัดระวัง MTC ครับ จุดรับอยู่ที่ระดับ 46บาท50 ตังค์ครับตัดขาดทุนที่ต่ำกว่า 46บาท50นะแนวต้านตัวบนเนี่ย51บาท50นะครับSPRC ครับเป็นหุ้นน้ำมัน นะครับ5บาท40ครับจุดรับอยู่ที่5บาท20นะครับจุดต้านอยู่ที่ประมาณ5บาท75ตังค์กับ6บาทนะครับ ก็เป็นหุ้นที่มีลักษณะของการขยับครับในเช้านี้เองเนี่ย ในแง่ของงาน research ที่ออกมาเนี่ยเก็งกำไรใน SPRC นะครับศรีตรังเก็งกำไรนะครับส่วน ITC น่าสนใจครับสำหรับการลงทุนระยะกลางยาวนะครับแล้วก็ MTC เป็นการลงทุนได้นะครับเป็นการเล่นรอบได้อย่างไรก็ตามนะครับราคาตลาด ราคาหุ้นในตลาดโลกเนี่ยมีลักษณะการแกว่งเพราะนั้นมองให้ดีว่าวันนี้เนี่ยดัชนีที่1230เนี่ยมันจะสามารถที่จะยืนประคับประคองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้คงต้องสู้กันหนักฮะแต่กลัวว่าอุตสาหกรรมของ เช่นเดิมนะครับอุตสาหกรรมของกลุ่มกราฟนะครับกราฟ อินทัชนะแล้วก็ ตัวแอดวานซ์จะเป็นลักษณะของการแกว่งของตลาดอีกนะฮะให้ระมัดระวังนะครับเราระวังให้มากๆเลยครับเก็บเงินสดขึ้นมาบ้างนะครับอย่าลงในตลาดหุ้นหมดเพราะโอกาสของตลาดยังเป็นลักษณะอ่อนตัวครับจนกว่า ผลการงานจะออกหมดครับตอนนี้ผลการงานไล่ออกใกล้จะหมดแล้วนะฮะเหลืออีกประมาณสัก3วัน นะพอออกหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเคลียร์ในแง่ของตัวอุตสาหกรรมในขณะเดียวกันเนี่ย ข่าวที่โดนผลกระทบทั้งหมดคือเรื่องภาษีของคุณทรัมป์นะฮะซึ่งยังมีแรงปั่นป่วนอยู่ในตลาดเอเชียไม่ว่าในอินเดียนะครับในฮ่องกงในจีนในไต้หวันนะฮะยังมีอุปสรรคในการลงทุนอยู่เพราะนั้น เพิ่มความระมัดระวังให้มากอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนัก รออีกสักหนึ่งอาทิตย์นะฮะรอทุกอย่างให้คลี่คลายรอทุกอย่างให้ข่าวให้ชัดเจน ผมคิดว่าจนจบไตรมาสหนึ่งแล้วเนี่ยตลาดยังมีลักษณะของการปั่นป่วนอยู่ฮะเพราะฉะนั้นมีเวลาจนถึงไตรมาสหนึ่งเนี่ยโอกาสของดัชนีตลาดทรัพย์จะหลุดต่ำกว่า 1,200 จุด ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับในขณะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ย อาจจะ ความคิดเห็นแตกนะฮะบางท่านก็บอกว่าโอเคน่าจะลงไปแต่ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่า ถ้าใช้อัตราดอกเบี้ยณตอนนี้เนี่ยกับมาตรการคุณทรัมป์ยังไม่ได้ออกมาชัดเจนเนี่ยอาจจะเสียของก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจจะพิจารณาในแง่ของการที่จะใช้มาตรการนี้ต่อเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบอย่างชัดเจนนะก็ลองดูฮะลองดูว่าตลาดจะเป็นไงครับผมครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ